หลังจากเก่ง ธชยศิลปินตัวจริง เสียงจริงที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ที่โดดมาร่วมแจมโปรเจกต์ Alley หนึ่ง Project ของพี่ต๋อง อภิชา พี่ต๋อง The Begin Grand กับเพลงใหม่ในสไตล์ลูกทุ่งสุดเก๋ แกรนเต็มแบนอย่างไฝจ๋าเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ต๋อง เจ้าของค่ายและเจ้าของโปรเจกต์เคยบอกว่า เพลงเลือกศิลปินของแท้ มีแฟนๆ คอมเมนต์ถึงเพลงนี้อาทิ เพลงสนุก ภาพย้อนยุคเหมาะกับพี่เก่งเลยสไตล์นี้ ดีใจที่ได้ฟังลูกทุ่งของพี่เก่งเสียงดี มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวยอดเยี่ยม เลิศเวอร์ สมการรอคอยมาก เสียงไร้ที่ติ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแหวกแนว เป็นแนวที่ผสมผสานยุคเก่ากับยุคใหม่ได้เยี่ยมยอด เป็นต้น ทั้งนี้เก่ง ธชยอัปเดตถึงเพลง ไฝจ๋าว่าต้องขอบพระคุณพี่ตองอีกครั้งนะครับ ที่เลือกผมมาร่วมโปรเจกต์นี้ ในเพลงไฝจ๋าซึ่งเป็นเพลงลูกทุ่ง Amazing สำหรับผมมาก มันเป็นเพลงลูกทุ่งที่เกิดมาเพื่อผม ทั้งนี้พอได้ฟังได้อ่าน feedback จากแฟนๆ ก็ชื่นใจมีหลายกระแสหลายเสียงบอกมาว่าดี